ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเรียนโดยความเคารพครับ เนื่องจากว่าตอนที่เราประชุมกันที่ชี้แจงกติกากันเนี่ยครับ
ไม่ต้อง กรรมการต้องชี้แจงกัน ต้องแลเรียบร้อย แบบนี้ไม่เอา แต่ที่กรรมการแบบนี้ผมไม่เอาครับ เพราะตัวแชมป์รางวัลหลายต้าน เออ
ไม่เอา ฟังก่อนเลย ฟังก่อนเลยพี่หลวง
ไปสอบเอง ไม่เอา
เนี่ยครับ เปิดโอกาสว่า อย่าโต้ท้ากันปานนี้เลย มันเสียเกียรติถ้วยพระราชทาน ขอตัวแทนครับ ขอตัวแทน
ไอ้ว่าหลักฐานยัง
ขอตัวแทนขึ้นมาบนนี้ครับ
ตามใจหลังจากเลย ผมไม่เกี่ยว
ไม่
เกี่ยวอะไร เอาแต่ เออ
ไม่มาคุยกันเลยครับ ไม่งั้นไม่จบพี่หลวง มาคุยกัน
ไม่ใช่เด่น ต้องให้แน่ชัดครับ
ครับ
เพราะเป็นคนนอกก็ไม่ใช่เกี่ยว
อย่าแหลงกันเดียวปานนี้นะพี่หลวง ส่งตัวแทน ส่งตัวแทนมาทางนี้
ต้องชี้แจงให้เรียบร้อย
ถ้าปานนั้นผมไม่ขอคุยครับ
เออ ไม่ใช่ว่า เออ ไป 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 ลงไป ไปเลยเรียบร้อย ตัวเจ้าป่าตัวใหญ่ มันตัวใหญ่ตัวเจ้าป่า ไม่ใช่เรื่องแบบนี้ที่ไปตัดสินกัน แลกครอบครัวเรียบร้อย เอาแต่ เออ ถ้วยอันโรงเรียนเรียบร้อยเม็ดทุกอย่าง ถ้าไม่เรียบร้อย ไม่ใช่ทับปานนี้ ไปซ้อมไปเล่นกันเอง ก็เล่นกันเป็น เรียบร้อยเม็ด หนึ่ง สอง สาม ทำไปเรียบร้อยอยู่แล้ว ไม่เอา ปานนี้ โอ้ อย่าทำแบบว่า
จะ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตปิดไมค์ทางโน้นก่อนครับ ได้ชี้แจงกันบนเวทีครับ
กลับขึ้นไปแล้วมาดู ไปเลย
เนี่ยน้องดิมมาแล้วครับ น้องดิมมาแล้วครับ
ครับผม ครับ
ครับ ครับ
ผมโนราดีมน้อย วาทาสิน ขึ้นรำเดี่ยวโรงโนราโพธิ์สินถิ่นเลน้อย ผมนี่เชื่อใจเสมอว่าผมเด็กรุ่นหลังครับ แต่รักโนราด้วยใจจริง รำมาแล้วก็อายุ 5 ปี ตอนนี้ 27 ถ้าผมรำมาอีก 2 ปี ผมยอมรับในคำตัดสินของคณะกรรมการ ข้อเท็จจริงทุกอย่าง แต่ผมไม่ให้เคารพความไม่ยุติธรรม ผมเคารพคำตัดสิน ผมเคารพพี่หลวงทุกคน รุ่นพี่เพ่ แต่ผมไม่เคารพความไม่ยุติธรรม ครับ ที่จะไม่ยุติธรรม แต่ว่าผลงานนะครับ ผมไม่รู้ว่าคะแนนออกมาอย่างไร แต่ผลงานแต่ก็ว่าพี่ป๊อบดี เราดี พี่ป๊อบกับพี่สาว ไม่ใช่คนนอกคนไกลนะครับ แต่ไม่ยุติธรรม เพราะกรรมการหาดเองกับรำชุด นะ สอง รำเดียวกรรมการหาดเองครับ ที่ผมไม่ได้แหลง แหลงตรงนี้ ไม่ใช่ทำลายพี่หลวง ไม่ใช่ทำลายใคร แต่ผมอยากให้เมืองหนังโนราเราแข่งทุกปี ล็อกทุกปี แข่งทุกปี ล็อกไว้ให้แล้ว คืนนี้ปีหน้าได้ต้นนะ ปีหน้าได้ต้น ต้นลงนะ แต่ปีนี้ผมบอกตรงๆ เลย ผมไม่กล่าวหากรรมการเลย เพลินพิศ เพชรนิรันดร์เป็นคนโทรหาผม ว่าน้องขอโนรารำแข่งสักคณะ ผมปรึกษาน้องว่ามึงหาญไหมเด่น เด่นว่าหาญ เพราะผมเองนี่ยกธงขาวครับ เกิดมาชาตินี้จะไม่แข่งขันสนามไหน เพราะนี้ครับ เพราะไม่มียุติธรรม ที่นั่นนี่ ที่แหลงครับ ที่แหลงนะ แหลงไม่ใช่แหลงโบ แต่แหลงเพื่อให้ทุกคนนี้ได้รู้แจ้งเห็นจริง ผมไม่ใช่ทำให้เสียพระเกียรติองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า เพราะที่ทำแบบนี้เพื่อให้สมพระเกียรติ ผมมีหลักฐาน ผมไม่ได้แหลงปากเปล่า ผมมีหลักฐานครับ แต่ว่าผมบอกก่อน ผมไม่ได้ทำร้ายใคร แต่ขอความยุติธรรมนี่ครับ นี่พี่น้องมากันนะ เดี๋ยว แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียว แป๊บเดียว ผม ตอนนี้ผมรู้เลย ผมขึ้นมาตรงนี้ ผมกลายเป็นคนชั่ว ผมกลายเป็นคนชั่ว แต่ว่าชั่วตรงนี้ ชั่วเพื่อโนราครับ ชั่วเพื่อโนรา ผมรำมาครับ ด้วยใจจริงนะครับ รำทุกท่วงท่า กูนึกตั้งแต่พ่อขุนทัตตา แต่ว่าทำตรงนี้ไม่เหมาะสม ครับ
ครับ ไม่ต้องให้แลครับ เพราะผมไม่ได้บิดพลิ้วอะไรนะครับ ขอความเคารพว่า ให้เกียรติสถานที่และทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เอา แล้วประท้วงแล้วไม่ฟังคำอธิบาย ถึงหมายความว่าพรือครับ ปะเล่งอดีต ครับ จริงๆนะครับ ผมก็ว่าอย่าใช้อารมณ์นะครับอย่าใช้อารมณ์เอาเองเลยพวกครับ มาครับ พัทลุงมาคนดีครับ จริงๆไม่ต้องหาหลักฐานเลยครับเพราะว่า ผมไม่เคยปิดบังแล้วก็นี่ไม่ใช่เป็นเวทีแรกที่ผมส่งลูกศิษย์เข้าแข่งแล้วผมเป็นคณะกรรมการ ถ้าสมมติว่า ถูกต้องครับ ฟังก่อนได้ไหมครับ ฟังก่อนได้ไหมครับ ผม
ชาวทะเลน้อยที่รักลูกปู่จิ้น พี่น้องที่มา เราฟังคณะกรรมการได้ชัดเจน จะได้เราคอยว่ากันนะครับ
นะครับ ผมอยากให้แยก ประเด็น ตามที่ผมอยากคุย นะครับ ไม่ใช่จะบอกคืนนี้แล้วเวลาไลฟ์สดผมก็ประกาศ นะครับ ว่า สำหรับตัวเกรียงเดชเองเนี่ยครับ ผมเป็น ทรัพยากรของจังหวัดพัทลุง ที่ทำหลายบทบาทหน้าที่ครับ แต่เชื่อไหมว่า ผมแยกแยะได้ครับ ต่อเดี๋ยวจะผิดหรือจะถูก ความเห็นส่วนหนึ่งคณะกรรมการทั้งห้าคนจะตัดสินนะครับแล้วก็ขอให้ท่านนายกร่วมด้วยในประเด็นที่เขาประท้วง นะครับ ถ้าบอกว่าไม่ยุติธรรมเนี่ยครับ ผมว่ามาเล่ให้อธิบายผลคะแนนกันดีว่าเคยแพ้เคยชนะกันตรงไหน นะครับ ถ้าการเตะ ประการหนึ่งผม ไม่ได้ลงคะแนน นะ ถ้าสมมติว่าการที่ผมไปสอนลูกศิษย์แล้วก็แข่งขันเป็นเรื่องที่กระทำไม่ได้ นะครับ ค่ำคืนนี้ผมว่า ถ้วย ต้องไม่ไปจังหวัดนคร นะครับ แต่ ผมไปซ่อนไม่ใช่ผมขึ้นมาช่อครับแต่แรกว่าช่อแรงไหมครับ จริงๆมันน้องล่วงหวาและพี่น้องกันดีกันแต่เพื่อนพี่ก็ไม่ได้ทำลาย ใคร ถ้ามาผมไปซ่อนนะครับอดรับอดนอนผมป่าลูกป่าเมียมานอนอยู่ที่โรงแรม โลกีเล่นนำในจ้าก็ไม่ได้เล่นกับ ผมว่าผมเชื่อแต่เล่าครับผมอยากให้มันมีโนราที่ดีขึ้นมา สักโรงเหล่า และจริงๆนั้น ข้อตัดสินกันในสังเวียนนี่น้องครับ ผีทำหน้าที่เป็นโค้ชผีเต็มที่ครับทำใจเยอะตรงไหน พอหน้าที่กรรมการ ผีก็เต็มที่ในความเป็นกรรมการ ถ้าเราบอกว่าไม่ยุติธรรมมันแปลว่าคณะกรรมการทั้ง5คนนั้นให้กันเน้นไม่ยุติธรรมเพราะคืนนี้ ทั้ง5คนที่ให้นะผมไม่ให้ครับ ขอให้ผมเป็นที่นั่งทุกคน ซึ่งถ้าว่าประเด็นที่ผมไปซ่อนแล้วผิดกติกา นะครับ ก็ให้ป๊อปไดโรไว้เลยว่าในใจของผมเนี่ย ปีนี้ เธอไม่ได้ช่วยเพราะผมไปซ่อน แล้วก็ชื่อผมจะต้องการเรียกไว้ในแผ่นดินพัทลุงว่า ถ้าทีมให้ในผมซ่อนไม่มีเงินแพ้ และพี่อยากบอกน้องว่าจริงๆล้านซิกเล่นซิกกันต่างเพศผีไม่ได้ปิดกันถ้าใจผีไปซ่อนมั่งผียินดีครับ
ครับกราบเรียนพี่น้องนะครับเจ้าแฟนมโนราทุกๆท่านนะครับ ผมเนี่ยนะครับ ในฐานะเป็นผู้จัดงาน ผมได้เชิญ กรรมการ ซึ่งเป็นมโนราชิงถ้วยได้เชิญมาทุกคณะนะครับที่มาเป็นกรรมการ ประการที่สองผมได้เชิญคณะมโนรา ทุกคณะว่าเรามารวมแข่งขัน เพื่อ ให้รู้ว่าพัทลุงเนี่ยเป็นเมืองนั่งเมืองโนราที่แท้จริง เราอยากสร้างมโนราให้อยู่กับพัทลุงต่อไป นะครับวันนี้เนี่ย ตั้งที่น้องก็อยู่ในสร้างเข้ามานะครับ ผมก็เวลาช่วงนี้เดี๋ยวให้กรรมการเขากรองแล้วมาชี้แจงเอาตัวแทนเข้ามา ขอให้ทุกคนได้มาดูกันแน่น นะครับเห็นตัวแทนน้องมากับไปมาแล้วแต่นะครับ มาที่อบจ.นะครับเดี๋ยวผมจะเชิญมาอีกครั้งหนึ่ง คืนนี้ก็ให้ทุกคนนะครับ เชื่อฟังคำตัดสินของกรรมการ นะครับตามที่กรรมการตัดสินแล้วผมเชื่อว่าในเรื่องคะแนนเนี่ยผมมึงเอง ผมยังไม่เห็น นะครับ ผมขอให้ทางเนี้ยทั้งหมดทีมบริหาร นะครับทั้งหมดที่เราร่วมจัดงานนี้มา เชิญกรรมการอีกครั้งนะ ได้มาชี้แจงกับ ฝ่ายผู้ร้องเกิดขึ้นมานะครับผมเห็นภาพแหลกเดียวที่น้องส่งมานะครับ แต่ไม่ปื้อเราคุยกันได้ เราเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันนะครับ เรายอมรับสิ่งที่ถูกต้อง นะครับ วันนี้ อาจจะทุกคน ไม่บายใจ น้อยใจดีใจกันนะครับ คนที่ได้รับกันใจชนะก็ดีใจ คนที่ไม่รับก็น้อยใจ แต่ว่าเราพยายามแก้ปัญหา นะครับ เพื่อให้งานนี้นะครับ เราต้องคิดไปข้างหน้า นะครับ เราอย่าคิดว่าวันนี้ กรรมการเอารัดเอาเปรียบบางครั้งเนี่ยเราคิดแต่ฝ่ายเดียว นะครับ นี่ผมฟังก็ฟังทั้งสองฝ่ายอีกครั้งนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับเสร็จภารกิจคืนนี้แล้วก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับขอบคุณมากครับ